สวัสดีค่ะ เดี๋ยวได้พบเจอกันแน่นอนนะคะทุกท่านค่ะนะคะน้องเก้าก็นั่งอยู่บริเวณนี้แล้วด้วยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ในลำดับแรกค่ะ เรียนเชิญคุณสุธาทิพย์มนูญผลค่ะ ผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายกลยุทธ์และพันธมิตร กลุ่ม Central Brand and Specialty ในเครือ Central Retail ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ เรียนเชิญคุณวิลาวัน ฤกษ์เกรียงไกรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี บี Logistics จำกัดในเครือ Central Retail ตัวแทนจำหน่าย Shark และ Ninja อย่างเป็นทางการในประเทศไทยค่ะ ค่ะสำหรับในลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่ม
ผมอยู่ใต้โต๊ะอะ
จ้า
มันสามารถหักเลี้ยวได้แบบอิสระมากๆ
โอ้โหนะครับ
จริงๆฮะ อยากให้ได้ลองครับ
ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันมีระบบ Flex นะคะ ที่หักเลย เก้าสิบ องศาได้เลย แล้วก็เป็นระบบ Edge Detect นะคะ ที่สามารถนะคะตรวจจับนะคะ ว่ามีขอบมุมอยู่ตรงไหนนะคะ ก็สามารถเพิ่มพลังดูดให้กับฝั่งนั้นได้ค่ะ พี่จูดี้ล่ะคะมากค่ะ พี่จูดี้คะ Are you ready?
เอาพี่แปลไม่ออกอะค่ะ
โอเค พร้อมไหมคะพี่จูดี้พร้อมมากนะคะ
พร้อมมากค่ะ พร้อมมาก
เราจะทำการ เออหนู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 
ป่ะค่ะโทษที มันแรงมากชักเลิศมากจริง
เรา มัน ชาร์จแรงจริง
คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเหมือนฝุ่นอยากจะเข้าอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ฝุ่นอยากจะเข้าเราอยู่อยู่ตรงสี่แยกราชประสงค์ฝุ่นบริเวณรัชโยธินอยากเข้าสุดๆเตรียมพร้อมใน
ใช่ สุดๆครับ
ห้า สี่ สาม สอง เลนใกล้เวทีถูกต้อง
ใกล้เวทีเลนใกล้คนดูนักข่าวอยู่เป็นของพี่จูดี้กับน้องนนท์
เก่งมากวันหลังพี่จูดี้รบกวนเป็นพิธีกรแทนหนูขอหนูไปเป็น influ จะทำหน้าที่กันนะคะ ทั้งสองทีมค่ะ จะต้องเริ่มต้นที่เส้นทางคดเคี้ยวนะคะ ที่ทุกคนอยู่ในเลนของตัวเองแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้ตัว Shark CleanSense IQ Plus ของเรานะคะ ดูดฝุ่นค่ะ แล้วส่งต่อให้เพื่อนร่วมทีมนะคะ ระหว่างทางค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ที่ถือเครื่องดูดฝุ่นของเราอยู่นะคะ จะต้องใส่ใน เอ อี ดี ค่ะ เพื่อจบการแข่งขันนะคะ ทีมไหนที่เร็วที่สุดนะคะ ก็จะชนะ
น้องทำมาสามร้อยหกสิบหกท่าแล้ว
ครับ
แสดงว่าเธอเป็นคนเป็นคนมีเป็นเพื่อนมีระเบียบ
ยังไงฮะ
เพราะเธอทำเอา
ข้างที่แบบว่าไม่รู้ว่าระเบียบหรือเปล่าแต่แบบจุกจิกในแบบเรื่องของตัวเองอะไร
ถ้าถ้าของวางนี้ หยิบยังไง
ถ้าในห้องอะ เป็น